สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Ugly Duckling Podcast สำหรับวันนี้เรามีเรื่องเล่าสุดน่ารักและก็โรแมนติกมาฝากกันนะคะ เรื่องราวของนางพิกุลทอง สาวงามผู้เรอโฉมจากเมืองสัพพบุรี ติดตามฟังเรื่องราวสุดน่ารักและโรแมนติกนี้ได้เลยนะคะ ในช่อง The Ugly Duckling Podcast รับรองว่าคุณจะต้องประทับใจแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในคลิปต่อๆไปของพวกเรานะ ถ้าพร้อมแล้วมารับฟังกันดีกว่าค่ะ ตำนานเรื่องนางพิกุลทอง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมืองเมืองหนึ่ง ชื่อเมืองสัพพบุรี ปกครองโดยท้าวสันุราชและนางพิกุลจันทรา พระองค์มีพระธิดาผู้เรอโฉม นามว่านางพิกุลทอง นางพิกุลทองนั้นไม่ใช่มีแค่ความสวย แต่ยังมีเอกลักษณ์พิเศษก็คือ เมื่อใดก็ตามที่นางเอ่ยปากพูด ดอกพิกุลทองคำก็จะล่วงหล่นจากริมฝีปาก เสมือนดั่งอัญมณีวิเศษ ความงามและความพิเศษนี้ช่างโด่งดังไปทั่วเมือง วันหนึ่ง นางพิกุลทองพร้อมกับนางกำนันลงเล่นน้ำในลำธาร ทันใดนั้นเองพญาแร้งจอมเจ้าเล่ห์ก็บินผ่านมา พญาแร้งแอบมองนางพิกุลทอง และเกิดหลงใหลในความงามของนาง ด้วยความเจ้าเล่ห์พญาแร้งแปลงกายเป็นหนุ่มรูปงาม หลอกลวงตายายผู้ใจดี ให้พาไปสู่ขอ นางพิกุลทองจากท้าวสันุราช ท้าวสันุราชเห็นชายหนุ่มรูปงามและฐานะดี จึงยินยอมยกนางพิกุลทองให้ ทว่าท้าวสันุราชตั้งข้อแม้ว่า ชายหนุ่มจะต้องสร้างสะพานทองจากบ้านมาถึงวังภายใน3 วัน มิฉะนั้นจะถูกประหารชีวิต ชายหนุ่มซึ่งแท้จริงก็คือพญาแร้ง รู้สึกดีใจมาก รีบกลับไปที่ถ้ำและสั่งให้พญาแร้งปีศาจช่วยสร้างสะพานทองให้ นางพิกุลทองแม้จะไม่อยากแต่งงานกับชายหนุ่มคนนี้ แต่ด้วยความกตัญญูต่อเท้าพ่อจึงจำต้องยอม เมื่อสะพานทองสร้างเสร็จ นางพิกุลทองก็ต้องอภิเษกกับชายหนุ่ม ทว่าในคืนวันเข้าหอ นางพิกุลทองได้กลิ่นสาบแล้งโชยมา จึงรู้ว่าที่แท้จริงนั้นชายหนุ่มคือใคร นางพิกุลทองพยายามหนีออกจากวัง แต่พญาแร้งก็ตามจับตัวนางไว้ได้ พญาแร้งพานางพิกุลทองไปยังเกาะร้าง บนเกาะร้างนั้น นางพิกุลทองต้องเผชิญกับความยากลำบาก นางต้องหาอาหารกินเอง สร้างที่พักเอง ทว่านางก็ไม่เคยสิ้นหวัง นางพิกุลทองอดทนต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ ด้วยความดีงามและความกตัญญู วันหนึ่ง นางพิกุลทองได้พบกับเจ้าชายอินแปลง เจ้าชายหนุ่มรูปงามผู้หลงไหลในความงามของนางพิกุลทอง เจ้าชายอินแปลงนั้นช่วยนางพิกุลทองหลบหนีจากเกาะร้าง และพานางกลับไปยังเมืองสัพพบุรี ท้าวสันนุราชและนางพิกุลจันทราดีใจที่ได้ลูกสาวกลับคืนมา นางพิกุลทองได้แต่งงานกับเจ้าชายอินแปลง และทั้งคู่ก็ครองเมืองสัพพบุรีอย่างมีความสุข นางพิกุลทองแม้จะสวยงาม แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าชายอินแปลงหลงไหลในนางก็คือ ความดีงามและความกตัญญูของนางนั่นเอง นางพิกุลทองยอมแต่งงานกับชายหนุ่มที่ตนไม่ได้รัก เพื่อตอบแทนพระคุณของท้าวพ่อ แสดงให้เห็นถึงความกตัญญูของนาง นางพิกุลทองเผชิญกับอุปสรรคมากมายบนเกาะร้าง แต่ด้วยความอดทน นางจึงสามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ ความดีงามของนางพิกุลทองนี้ ดึงดูดเจ้าชายอินแปลง และทำให้ทั้งคู่ได้ครองรักกันอย่างมีความสุข จบลงแล้วนะคะ กับเรื่องราวนางพิกุลทอง หวังว่าเพื่อนๆ จะได้รับทั้งความสนุกสนาน และแง่คิดดีๆนะคะ นิทานเรื่องนี้นำเสนอแง่มุมต่างๆ มากมาย ทั้งความงาม ความกตัญญู ความอดทน และพลังแห่งรักแท้ ที่ช่วยตัวละครฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปได้ เรื่องของนางพิกุลทองนั้นมีมากมายหลายเวอร์ชันเลย ไว้คลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ